กลิ่นห้องน้ำสร้างหนี้ อันนี้หลาย ๆ ท่านสำรวจแล้วอาจจะพบเจอกันได้บ่อยที่สุดเลยนะครับ กลิ่นอับต่างๆ เรื่องของอะไรครับ ความชื้นในทางฮวงจุ้ยเนี่ยเราเรียกว่าเป็นพลังงานที่เรียกว่าพลังงานร้าย หรือเป็นพลังงานหยิน อับชื้น มีกลิ่นไม่ดี การระบายอากาศไม่ดี อันนี้เนี่ยก็จะส่งผลเสียเหมือนกันนะครับ ส่งผลเสียนะครับ เหมือนกับห้องน้ำของเราเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่เสีย อันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่พบบ่อย พอห้องน้ำที่ไม่สะอาดมีกลิ่นมีความอับชื้นนะครับ คนที่อาศัยอยู่ภายในบ้านเนี่ยก็จะอับโชคตามไปด้วย เจ็บป่วยด้วย โชคลาภก็ไม่ค่อยมี เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยเราสามารถที่จะแก้ไขได้ง่ายที่สุดเลย หนึ่งเลยก็คือว่าถ้าเกิดมันมีความอับชื้นเยอะ กลิ่นมันอาจจะเป็นกลิ่นเหม็นอับ ทำความสะอาดแล้ว แต่มีความชื้น แล้วก็มันไม่มีเขาเรียกว่าช่องระบายอากาศ เราก็สามารถที่จะทำได้ โดยการติดพัดลมดูดอากาศเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ หรือถ้าบ้านใครมีหน้าต่างที่สามารถเปิดระบายอากาศได้ ก็หมั่นเปิดเพื่อระบายอากาศทำให้ห้องน้ำของเรานะครับ มีความชื้นน้อยลงนะแล้วก็เขาเรียกว่าลดกลิ่นอับต่างๆ ทำความสะอาดห้องน้ำนะให้สะอาดอยู่เสมอ แค่นี้ก็สามารถที่จะแก้ไขได้ละ หรือถ้าบางพื้นที่ ไม่มีหน้าต่าง พัดลมดูดอากาศก็ไม่สามารถที่จะติดระบายอากาศได้นะครับ ก็อาจจะต้องใช้เป็นเครื่องดูดความชื้น เครื่องดูดความชื้นนะ ตัวนี้เขาจะดูดความชื้นที่อยู่ภายในห้องน้ำของเราครับ แล้วก็กลั่นตัวออกมาเป็นเป็นน้ำแล้วก็เราค่อยไปเททิ้ง ก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันนะครับ ทั้งสามส่วนนะ หลักการสำคัญก็คือทำให้ห้องน้ำของเราเนี่ยเรียกได้ว่ามีความชื้นน้อยที่สุด แล้วก็ทำความสะอาดต่างๆ ตัวนี้ก็จะลดกลิ่นอับ ลดความชื้น ก็ช่วยให้ห้องน้ำของเรากลายเป็นห้องน้ำที่ดีขึ้นได้ละ หรือในบางครั้งเนี่ยก็อาจจะเจอปัญหาเรื่องของการอุดตันของท่อต่างๆนะ บางบ้านเนี่ยก็อาจจะมีกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์มาจากหลายๆสาเหตุนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวโถชักโครกเองนะ ที่อาจจะวางเยื้องกัน วางเยื้องศูนย์บ้างนะครับ หรือว่าช่องระบายน้ำต่างๆ หรือว่าท่อระบายน้ำต่างๆ มีการอุดตัน อันนี้ถ้ารู้สึกมันมีกลิ่น แล้วก็ให้ช่างเข้ามาทำการแก้ไขนะครับ การทำการแก้ไขตัวนี้มันก็เปรียบเสมือนกับการที่เราเนี่ยได้แก้เรื่องของฮวงจุ้ยห้องน้ำ ในตัวเลย แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือเนื่องจากเราทำการแก้ไขแล้วทำให้ไม่มีกลิ่นอับ หรือว่ามีความชื้นแล้วเนี่ย ถ้าเราสามารถที่จะสร้างบรรยากาศในห้องน้ำเนี่ยให้มีกลิ่นหอมเนี่ยเสริมกลิ่นหอมเข้าไปในห้องน้ำได้นะครับ อาจจะเป็นใช้เป็นก้านไม้หอมก็ได้วางไว้ในห้องน้ำนะตัวนี้ก็เรียกได้ว่าจะช่วยนะดึงดูดโชคลาภด้านการเงินของเราให้กลับมา อันนี้ก็เป็นอีกเคล็ดลับหนึ่งนะครับที่สามารถทำได้ง่ายๆนะ